EP พิเศษมาแล้วค่ะทุกคนคะนะคะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนนะที่มาติดตามครูในช่องนี้จริงๆแล้วครูมีหลายช่องทางมากๆนะคะ ถ้าใครเคยได้เจอครูนะ ก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องนะ ครูอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะคะ ที่ตอนนี้พูดง่ายๆว่าชีวิตของเราจริงๆแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะมีแรงบันดาลใจมันจะทำให้ชีวิตของเรานั้นสามารถเดินต่อไปได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ครูก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ชีวิตก็บอกเลยว่าติดลบนะ แล้วก็สามารถนะพลิกชีวิตตัวเองได้ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ใครเจอครูคนนั้นโชคดีค่ะ เพราะครูจะแบ่งปันในสิ่งที่ครูนั้นนะทำได้และนะคือมีประสบการณ์มาแบ่งปันจากประสบการณ์ง่ายๆทุกคนนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเจอครูนะคะคนนั้นเนี่ยโชคดีแน่นอน เพราะครูพูดง่ายนะ ครูแบ่งปันแล้วก็คือให้ด้วยหัวใจจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครยังไม่กดติดตามเชิญชวนนะ ขอให้กดติดตามกันนะ แล้วก็ฝากเพจของครูด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันเลยกับช่องนี้นะ ครู อัยย์ CEO Happy Life นะ ฝากกันด้วยนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะครูต้องขอบคุณทุกคนนะ แล้วก็ใครที่นะคะเข้ามายังไม่รู้จักครูก็ไปดูสตอรี่ต่างๆเนาะที่ครูเล่ามาเมื่อ 3 คลิปที่แล้วนะคะ นั่นเลยนะคะเป็นความจริงนะคะ แล้วอยากจะบอกทุกคนว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยความจริง ก็นะง่ายมากก็คือ ครูเนี่ยอยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนนะ หลายคนน่ะใช้กฎแรงดึงดูดวันนี้ใครบ้างที่ยังไม่เข้าใจเรื่องกฎแรงดูดนะ ครูบอกง่ายๆเลยนะคะ การที่ใช้กฎแรงดูดให้ได้ผลแล้วง่ายมากก็คือ คุณต้องเข้าใจว่าวันนี้อะไรที่เหมือนกันมันจะดึงดูดเข้าหากัน นั่นหมายความว่ายกตัวอย่างเช่น เหล็กดูดเหล็กนะ มันไม่ดูดไม้นะ อะไรที่เหมือนกันนะ จะดึงดูดเข้าหากัน เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างเช่นนะ วันนี้เรานะคะเป็นอย่างไรเราก็จะดึงดูดผู้คนแบบนั้นเข้ามาในชีวิตเรานั่นเอง ง่ายมากค่ะทุกคนวันนี้นะ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ ครูบอกเลยนะคะ เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยครูไม่เข้าใจเรื่องนี้ พอครูเริ่มเข้าใจนะชีวิตมันพลิกทุกคน มันทำให้นะทุกอย่างในชีวิตน่ะมันเริ่มทำงานหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นแบบง่ายขึ้น เพราะเมื่อหลายปีก่อนที่ครูไม่รู้จักนะเคล็ดลับหรือความลับเรื่องของกฎแรงดูดเลยเนี่ยครูบอกเลยนะคะ มันโคตรเหนื่อยค่ะทุกคน ชีวิตมันโคตรเหนื่อย เพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร แต่วันนี้ใครที่เจอครูคุณต้องรู้ได้แล้ว เพราะอะไรคะ เพราะว่านะคะกฎแรงดึงดูดเนี่ยครูบอกเลยนะคะ จริงๆแล้วมหาเศรษฐีหลายๆคนเนี่ยเขารู้เรื่องนี้ค่ะนะแล้วทำให้ชีวิตของพวกเขาหลายๆคนนั้นประสบความสำเร็จ เราทุกๆคนนะคะก็สามารถทำได้ แต่เพียงเราต้องเข้าใจนะเคล็ดลับของมันวิธีการใช้มันนั่นเอง ถ้าคุณอยู่กับมันได้และใช้มันเป็นนะ ครูจะบอกให้ว่าชีวิตของคนเราอ่ะมันจะง่ายมากนะคะ คือทำนะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะ ไม่ได้บอกให้ทุกคนมโนนะคะ ครูเป็นสายปฏิบัติลงมือทำทุกคน ไม่ว่าในเรื่องกฎแรงดูดก็ดี ต้องบอกก่อนนะคะ ครูก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นสายมูเช่นเดียวกัน วันนี้เป็นทั้งสายมูเป็นทั้งสายเสกใครเจอครูคนนั้นโชคดี เพราะคุณจะได้ในทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าเรื่องกฎแรงดูดก็ดีนะเรื่องความโชคดีมีโชคมีลาภนู่นนี่นั่น แต่บอกก่อนนะคะ ไม่มีแนวทางนะคะ ช่องนี้เป็นเรื่องของการที่นะคะใช้นะกฎแรงดูดยังไงให้มันได้ผล และในเรื่องของสายมูนะครูเป็นคนหนึ่งที่นะไหว้พระสวดมนต์นะเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้กฎแรงดูดนะ ผสมกันกับมูนะคะ บอกเลยนะคะ มันสุดยอดจริงๆ วันนี้ใครเจอครูบอกเลยว่าคุณโคตรโชคดี ฉะนั้นนะคะ ใครที่ยังไม่กดติดตาม ฝากเชิญชวนกดติดตามกันนะคะ และใครที่ยังไม่รู้จักกฎแรงดูดนะ วันนี้ครูมีหนังสือเล่มหนึ่งนะ ที่ครูก็รักมาก เป็นหนังสือ The Secret นั่นเองนะ ของ Rhonda Byrne มาแนะนำหนังสือนะคะ ไม่ได้ขายทุกคนนะคะ ไปหาอ่านเอาค่ะ ใครที่ยังไม่รู้จักนะนี่สามารถไปอ่านได้นะคะ ไปอ่านเบื้องต้นก่อนได้เลย แล้วคุณจะเข้าใจ แล้วครูโคตรรักหนังสือเล่มนี้ เพราะมันทำให้ชีวิตครูพลิกแบบนะ หน้ามือเป็นหลังมือทุกคนนะ ถ้าวันนี้ครูคนนี้ทำได้ ทุกคนก็ทำได้เช่นเดียวกัน และอยากจะบอกว่านะคะ นี่นะคะ คุณตันภาสกรนาทีเขาก็อ่านหนังสือเล่มนี้ คุณรู้อะไรไหมเห็นไหมคะ เขาเลยใช้กฎนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครยังไม่มีก็ไปหาอ่านนะคะ ก่อนที่คุณนะคะจะมาแบบเรียนรู้วิธีการนะที่จะเอาไปลงมือทำนะจากครูนะ เพราะครูนะสอนขั้น advance ทุกคนคือเป็น สิ่งที่ครูนะตกผลึกแล้วก็ใช้ในทุกๆวันในชีวิตของประจำวันของครูเนี่ยมีแต่กฎแรงดูด เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ ไปหาหนังสืออ่านก่อนเพื่อที่คุณจะได้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ